สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพ่อมดลูกหนังนะครับผมก่อนจะไปวิเคราะห์การลงทุนขอขอบคุณสปอนเซอร์ @LIGA911 นะครับเว็บลงทุนที่น่าเชื่อถือที่สุดในเวลานี้แล้วนะครับ มีโปรโมชั่นลิงก์รับทรัพย์รับค่าคอมสูงสุด 1% จากยอดเล่นของเพื่อนนะครับผม วันนี้นะครับผมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้านรอการมาเยือนไบรตันนะครับผมค่อนข้างเชื่อว่าวันนี้แมนซีน่าจะชนะได้นะครับแต่จะถึง 3-0 ไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับดีไม่ดีแมนซิตี้นะครับอาจจะไม่ได้เก็บ clean sheet ได้ก็ได้นะครับเพราะมันจะเป็นเหมือนเกมที่ง่ายแต่อย่าลืมนะครับตอนนี้ปัญหาโควิดก็กลับมาอีกครั้งทั้งนักเตะการกักตัวการใช้ชีวิตที่ไม่ได้ผ่อนคลายเต็มที่อาจจะทำให้นักเตะกดดันทั้งในและนอกสนามนะครับ วันนี้นะครับการลงทุนที่น่าสนใจผมยกให้ แมนซิตี้สูง3ควบ3ครึ่งครับ <coughs> ทั้ง3ควบ3ครึ่งและ3ลูกครับได้หมดเลยครับ ถ้าใครคิดว่าวันนี้อยากเสี่ยงได้เงินเยอะหน่อยก็3ควบ3ครึ่งครับใครอยาก play safe ก็3ลูกก็ได้ครับผม ก็ก่อนจะไปนะครับผมก็ขอบคุณสปอนเซอร์อีกครั้งนะครับ @LIGA911 นะครับเว็บลงทุนที่น่าเชื่อถือที่สุดตอนนี้นะครับผมมีโปรโมชั่นลิงก์รับทรัพย์รับค่าคอมสูงสุด 1% จากยอดเล่นของเพื่อนนะครับสำหรับวันนี้พ่อมดลูกหนังก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ